นี้ท่านกำลังฟังรายการซุปเปอร์โชว์จากขุนแผนซุปเปอร์เบียร์ ขยายเสียงด้วยความถี่เท่ากับแค่หวีเสนียด หรือความยาว สิบสามจุดเจ็ด เมตรของสายไมโครโฟน ด้วยกำลังส่ง
ห้าร้อยวัตต์ครับ
เจ็ดสิบห้า วัตต์ แปดตู้ลำโพงอีกแปดทวิตเตอร์ ป่าไม้เป็นทรัพยากรของชาติ
คำขวัญด้วย
บุคคลใดตัดไม้ทำลายป่าแสดงว่าบุคคลนั้นต้องเอาขวานและเลื่อยไปด้วย ก่อนจะฟังเพลงขอเชิญท่านพบกับผู้อุปถัมภ์รายการของเราสักก่อนครับ
เอแม่อีหนูไปดูสิใครมา
โอ้โหคนหาปิ๊บนี่เองไปถึงอ่างทองใช่หรือพ่อ
เป็นยังไงครับใช้ปิ๊บซักผ้า
ไม่ดีเจ้ากะละมังเลยค่ะมันบาดแขนค่ะ
ปี๊บหย่อนลงน้ำบ่อน้ำสร้างได้ล้ำลึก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 
P A D A K ปาล่า
หนูน้อยงอแงพ่อแม่อุ้มไป หนูน้อยสดชื่นพ่อแม่อุ้มคืนมา
คุณแม่คะหนูแปรงฟันก่อนนอนทุกวันตื่นเช้ามาทำไมฟันของหนูถึงเป็นสักๆคะก็ฟันของหนูยังมีพลักอยู่นี่ค่ะพลักคืออะไรคะเอ้าก็ขี้แขวเหมือนนี้
อือหือดำดีซะด้วยนะเธอ
อะไรคะดำ
อือหือดำดีซะด้วยนะเธอ
อะไรคะดำ
ก็ขี้ดังน้องดำไงเล่า
ตายตายหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมพี่ซื้ออะไรมาให้น้องก็ไม่รู้ล่ะ
แล้วน้องจะเอาอะไรล่ะ
น้องบอกว่าอยากได้สบู่หอมตาได้บักแต้ค่ะ
<laughs> โอ้
อ้าวเท่าที่จะเป็นยางทำไมคือหัวเตอหัวเตินแต่เศร้าแต่แล้วว่าเฮอ
โอ้ยคอยไม่แห้งท้องนั่นแล้วตั้งแต่พัดก็กินยาโคลิดอนน้ำเสื่อมมานี่
ไว้ก็คือการแต่ก็กินยาเบื่อหนูมานี่เราเป็นหูยาเท่านั้นเป็นหูยาเท่านี้อยากกินหัวรถแท็กซี่อยากกินหัวรถไฟ อยากกินอ้อมเน่หน่อยอยากกินก้อยรถมอเตอร์ไซค์
อ้าวพ่อกำนันสิไปใส่แล้วมันคือแบบบักจกดวงไงแท้
ป้าว่าสิไปขุดหัวหน้าหัวไห้จักหน่อยนี่นะ
แม่นใส่กายังระบักจกนั่นแหมคือเป็นตะเขาดีแท้
กาที่เจียมหาวตัวละทิศ
มันดีคือกาอื่นบ่ละพ่อกำนัน
โอ้ยยอดบักจกเลยกันบ่เสียพอกันนั่นสิขุดให้เบิ่งเด้อจึกจึกโปกนานเห็นบ่ละบานจอย
บ่ อ้าวตาเป็นอะไรนั่นนั่งหน้านิ้วคิ้วขมวดเชียว
ก็หำบาทนะสิถามได้
ก็นางปลาแดกอยู่ในถ้วยนั้นเอามาทาเสียสิ
เออทาแล้วแสบดีนะก็ยังชั่ว
ตื่นแต่พี่ตะวันมันสายโด่งแล้ว
อืมเดี๋ยวกันแม่ซ้ำเศร้ากันแม่
หากท่านมีอาการปวดหัวปวดฝีปวดวิถีปวดประสาทอย่าลืมใส่ ยากาฤาษีปิ้งเขียด ยากาฤาษีปิ้งเขียดก่อนซื้อโปรดสังเกตครับของแท้สิมีหูพระฤาษีนั่งอยู่ข้างกองไฟนั่งยองยอซ้ำแหมมือหนึ่งถือดนไฟกอมมือหนึ่งถือปิ้งเขียดมีขาสองขา
เออสองขานั่นเป็นไงล่ะ
สองขาหนึ่งพระฤาษีบีกินแล้ว เลยยังสองขานั่นละจังสิแม่นกาพระฤาษีปิ้งเขียดแท้
มีเงินแสนเงินล้าน ก็ไม่มีความหมาย ถ้าหากว่าลูกเขากินดู ฉะนั้นแล้วเขามาซอยกันตัดไฟแต่ต้นลมเพื่อความอยู่รอดของชีวิตอนาคตที่ได้สดใส
โอ้ย
เอาให้เสียจังไดล่ะครับ
ขามันทิมโลด
แปดห้าคือบุหรี่แปดสี่คือเซนหลอกจอยรสน้ำผึ้งผสมมะนาวเย็นเฉียบ หัวยังมา
ป่าพาหัวปลาหมอ ล้มหักข้อหน่อไม้อย่าลืมใส่แหปลาซิว แหปลาซิวเนี่ยห้าวปลารถก็ได้ปลาข้อใหญ่ห้าวบ่ได้มันปีนเท่า อย่าลืมใส่แหปลาซิว
ล่าซ่าแห่งความแซ่บล่าซ่าแห่งความนัวนั่นคือปลาแดกกาหมากตูน
ว่าเพื่อนประแดกามักต้นเป็นปลาที่เนื้อนิ่มสีก็ง่าย ในเมื่อเวลาท่านกินแล้วสิ่งเหลือใส่เป็นต้นว่ากลางจังสีกยสถิมไอ้เขียนซื้อที่ยุ่ยชัดเจนแล้วส่งไปซิงโศกรางวัลที่หนึ่งที่ท่านจะได้รับคือไข่ห่างห่างสองหน่วย
ผู้อุปถัมภ์รายการผ่านไป ต่อไปเป็นรายงานอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งมาว่า
อุตุอุตุ
อุตุ
กรมอุตุ
อุตุของเพิ่นอุตุที่ของข่อย กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งมาว่าขณะนี้มีพายุก่อโตขึ้นที่ทะเลจีนตอนใต้ บ้านเฮาเสื่อนว่าลมหัวกุดธรรมดาธรรมดา ภาษาภาคกลางมันว่าลมใต้ฝนภาษาอังกฤษ depression มานะกันสามลูกลูกที่หนึ่งนั่นเง่าเง่าหัวโปโปย้อนลงทางล่าง สองลูกนึงหอยไทยเขามานำ ตอนแรกมายังเชื่องช้าเพราะว่าประเทศได้รับแรงผลักดันนี้ยัง คอยมุ่งหน้าเข้ามาสู่บริเวณปากอ่าวทุกขณะทุกขณะพอมาไกลบริเวณปากอ่าวได้รับไออุ่นจากพายุโซนร้อนพองโตขึ้นแล้วค่อยเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น จนเที่ยงจัด ตอนนี้ได้รับแรงผลักดันอย่างสูงสุดทุบหัวเขาสู่อ่าวทันที
โอ้พอหมดเลยบอกครับ
บอครับ
มันเป็นยังไงครับ
มันบ่ตั้งใจเขาครับ
จังไหนว่าจังสั้น
มันโลกเขาเขาออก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 เขาเขาเขาแบบว่าสปอร์ตเลยให้ได้ฝนตกกับปิดกับปล่อยทีเดียวครับ
คือที่เหมือนผลนั่นแหละครับ
ยังเหลืออยู่อีกสองลูก
หา
ที่ป้วนเปี้ยนอยู่ข้างนอกปากอ่าวยังทนทุกข์ทรมานที่สุด บ่หูว่ามือได้สิได้เขาถ้าว่าสองลูกนี้เขามือได้ปากอ่าวนี่สิแตกทันทีหรือสิมีน้ำท่วมอย่างฉับพลันฉะนั้นพี่น้องเตรียมต้อนรับสถานการณ์เอาไว้อย่าให้เขาได้เป็นเด็ดขาดสองลูกอันตราย จบข่าวกรมอุตุ
ต่อไปเป็นรายการพูดจาภาษาชาวบ้านการเกษตรครับขอเชิญครับ
สวัสดีครับพี่น้องสุขุทุกคนเสียงที่พ่อแม่พี่น้องนี่ยินได้ฟังอยู่ขณะนี้ครับว่าเป็นเสียงผู้อื่นผู้ไกลคือเสียงผู้เว้านี่เองเอ้า
ครับแมนเอา
แล้วมันเป็นอย่างที่ตัวครับคิดฮอดกันนี่เขาจะได้มาหากันคือต่างไปพุ่นกินปลามาพี่กินเขาหักกันไว้ดีก็สร้างกันโบราณเขาก็ยังว่าหมากและผู้ของสู้กันเคียวเขาและน้ำของสู้กันกินแต่ว่าของกินดีไม่หน่อยจนใจผู้สิแบงของกินดีไม่หน่อยซีมโดนหักสิอิ่มคือจังฝนหาหน่อยเรื่อยๆหักซุ่มเลื้องคือเพิ่นว่านะมื้อนี้มาหาพี่น้องก็จะมาเว้าในเรื่องเล่าและข่าวข่าวต่างๆที่น่าสนใจพ่อแม่พี่น้องก็ควรรับหูไว้ เฮามาคุยถึงเรื่องเอ่อหัวใจอันสำคัญของการพัฒนาประเทศชาติเฮาดีล่ะว่าคือการเกษตร การเกษตรเที่ยงที่เราเว้าถึงนี่คือเกี่ยวแก่กับการปลูกเห็ดฟาง การปลูกเห็ดฟางต้องมีการเตรียมการตามขั้นตอนครับตอนแรกเขาเข้าไปในตลาดไปซื้อเสื้อเห็ดฟางมาไว้ที่ครับอุปกรณ์การปลูกเห็ดฟางก็ไม่ยากเด้
มีอย่างนี้ครับ
ก็มีไม้ซ้ำสาแห้งไม้ยิ้วแห้งไม้ม่วงแห้งตัดมะกองเลี้ยงไร่พอประมาณตักน้ำเขาดูๆครับว่าท่านโดนดอกเห็ดหูหนูก็จะออกทันทีมันต้องอยู่ใน
เฮ้ย ได้แห้งก็สนใจเว้ย
เออ
อ้ามนี่
พ่อปานไหน
โอ้ยถือว่าผลพลอยได้จ้ะ
ผลพลอยได้จังไหนปลูกเห็ดฟางไปออกเห็ดหูหนู
เออ
มันบ่มีดอก
ห่วย เห็ดหูหนูราคาแพงกว่าเห็ดฟางนี่แหละ
แพงปานไหนครับ
กิโลหนึ่งสิบขีดเนี่ยแหละ
โอ้ เศร้าเศร้าเศร้าปลูกเห็ดหนึ่งไปออกเห็ดหนึ่งข่อยไปเห็ดน้ำดอก ข่อยสิไปหากินเห็ดสิห้วยบ่ได้ปลูกยาก
เฮ้ย เห็ดตะเบือเนี่ยนั่น
เอาเขาจะกินซุ่มซีซุ่มหาไหมเว้ย
โอ้ยอยากให้เจ้ากินฮอดซุ่มแปดซุ่มเก้าคุณ
บ่แม่นจังสั้นหมายความว่าจะหอนได้หอนกิน
ยัง
ก้อนกินต้องบีบังขามันตัว
เบิ่งหยังขามัน
ขันขามันปวดในแกงจักตานี่ก็บ่เบื่อครับเห็ดสีห้วยอ่ะ
เออ
ขันขาตันน่ะเบื่อคือเจ้าว่า
แมนบ่
อ่า
มาใส่หมูตันคือแสบแต่
ก็จะมาใส่หมูก็จะมาเห็น ห้วย
มันคือหายแต่พวกนี้แหม่
บ่ไปฟังดีวะ
มาบอกพี่บอกน้องมากินทั่วจีบทั่วแดงเฮ็ดไปเบื่อเฮ็ดที่ขั้วตายทิมแล้วจังบ่
เบื่อไม่ยาตัวครับ
บอกผมจักยาได้เถอะ
โอ้ยบ่หูจักจังได
ที่ดีเด้
ว้ายนี่แหละครับ
จะจะตัวใครเด้
ว่าสิตัวให้ยังบ่เว้ย
บอกข่อยเนี่ยข่อยก็สิลองมึงเพราะว่าเฮ็ดที่ขั้วหากินง่ายครับหาได้ง่ายเพราะจำเป็นต้องได้ปลูก
ขั้นเบื่อเลยครับ
ครับ
ขุดหลุมฝังเลยครับ
เอ๊ะ สอกทองซะเนาะ
ฟังยังเลย
แทนที่สิปัวกันไว้เป็นหมู่เป็นพวกเบื่อสิลุ่มสิตายมาขุดหลุมฝังกันไปดิแม่
เอาจะฟังเบิดแหม่จงดังมาแต่หันใจตัว
ฟังเราเอาดูกันปั่นเผาทานจ่อแปลออกเซ้ยมา
โอ้ย บ่แม่นเว้าเล่นเนี่ยครับเบื่อเห็ดนี่ฝังดินดินดูดพิษครับสามสี่ชั่วโมงเศร้าเลย
เออ
ยาโบราณถามไม่ไงมึงไปยัง
เออพันพ่อเครื่องเดือนเปิดเบื้องเนาคู่ป่านี่
โอ้ย
เออ
มันว่าตะเน่าแล้ว
หาสวมัน
แก่เขาหาโลด
ทางที่ดีจะไปหาขุดขี้ดินฝังได้พี่น้องไปโรงพยาบาลซะดีกว่าทุกมือนี่
มันไก่หมอนะ
มันกา
หาจุจ้าหาแลนก็ฝังไว้จักน้อยเราพาไปหาหมอ
ว่าถูกเล่า
โอ้ยจะว่าจักน้อยแต่ติดติดติดกี่ตมเครื่องแข้งนี่คนกระใจสีขาดเพราะแห้งแล้ว
โอ้ยจะมันอ่านตาย
ครับรายการพูดจาภาษาชาวบ้านการเกษตรก็ผ่านไป
ครับ
ต่อไปเป็นรายการเพลงดังในครั้งอดีตจะเสนอท่านโดยขุนแผนซุปเปอร์เบียร์
ครับ อ่า
เบียร์ที่มีความหนักแน่นแต่นุ่มนวล
นุ่มนุ่ม
สำหรับจดหมายของบรรดาแฟนเพลงที่ส่งเข้าสู่รายการขอฟังเพลงกันมาเยอะช่วงนี้จะจัดให้ท่านรับฟังซะเลยครับห้าผลงานเพลงติดต่อกัน
ไม่ขัดใจแฟนเพลงครับ
พี่อย่างน้อเพลงนั้นเนาะ
วันเพลงไทยดำลำพันธ์มัน
ได้บ่
โอ้ยมันห้ามได้ฟังได้ไหม
ได้บ่
ได้
ฮ่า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 เร็ว
ลองฟังนะครับ
เร็วเร็วเร็ว
แม่เที่ยวแล้วแม่ละบ่มารู้จ้างเฮ็ดหน้า
นั่นได้ฟังเว้ย
ดนตรีเล่นได้บ่ล่ะ
ฟังดิ
แต่ว่าเท่าเพลงไทยดำลำพันธ์น่ะ ต้องใส่ยกโปบันเส้นตัวพัด ตัวไส้ยุ่มจักกันนี่
เอาออกแกนครับ
บ่อันนี้ดอก
นั่นละออกแกนว่ามันจัก
นะ เขาบอก
จักเบิ้งว่ามันไหนหรอก
ตั้งไทยดำลำพันธ์เส้นกัน สิบห้าปีที่ไทยเฮาห่างแดนเมือง จงเย็นดูหมู่กันน้อยที่คอยฝากฟ้า เอาคนไทย เอาแม่นเล่าเป็นอหยังนี่ เพราะมาเป็นตะปัวเศร้ายากแท้ โอ้ย สุดดีเว้ย ไปเพ่งไงอีกแล้วบัด โอ้ย โอ้ยคนสุดนี่มันเป็นตาหนายแต่เลยไปว่าเศร้าเลย มาเบิ่งตุ๊กตาไข่ล้านตีซิงดูบัด
ว่าเจ้าเศร้าให้หนัง
โอ้ยบ่ให้เศร้าจังไหนเนาะมันบ่ถือแผ่นเสียงแค่เพ่งไทยดำลำพันจังเม็ดได้เดี๋ยวนี้
บ่ถือบ่
เฮ้ยผิดกันคนละโคก
พี่จะแบบใด
อืม ในแผ่นเสียงมันบ่เฮ็ดจังซี่
เฮ็ดจังได
ต้องจังซี่ที่คันอยากฟังมวนๆ
นั่นเลย
สิบห้าปีที่ได้เฮาห่างแดนเมืองเซอนะไปซะเด้มันมันปิ้ว เดี๋ยวเจ้าฟ้อนตอนรับผาป้าตะนี่
โอ้ ว่าจังไหนก่อนครับ
เซอนะไปเด้
แน่จะคือว่าว่าสัน
เจ้าบ่บอกตัวข่อย
เออข่อยบ่ได้บอกอีลินล่ะ มันมันมีลูกคู่
ฮะ
เป็นลูกคู่เนี่ยมันจังคือในแผ่นเสียงอีหลี
ผมมุกข่อยก็ได้ว่าสันบอกว่ามองไหนครับ
ครับ มองนี่เด้อมองเด้อฟังเด้อมองเด้อมองเซอนะไปนี่เด้อ
เชิญออกไปบ่
ครับ
เฮ้ยได้ครับแท็กซี่เชิญออกไปเด้อ
ครับ ครับ
ฟังหันบ่ได้เซลูกคู่บ่ได้เซลูกคู่พร้อมครับฟังไหมครับ สิบห้าปี ที่ไทยเฮาห่างแดนเมือง
เชิญเข้าไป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 
โอ้ย
เชิญเข้าไป เชิญเข้าไป เชิญเอาไป
เศร้าเห็นยังน่ะเป็นว่าเซินเข้าไปเอ้าเซินเข้าไปปิ้วเซินเข้าไป
เศร้าเนี่ย นี่จะใส่กันหน้าคนนี่แม่ เพราะว่าอีกคนนี้ด้วย
แล้วความอะไรดอกเว้ยจะบอกว่าเซินเอาไปก็เซินเอาไปเดี๋ยวนี้
โอ้ยเซินก็เซินโพด แล้วบ่จงส่องบ้างคอยได้ว่าน้ำจะเทือเว้ย
โคตรจังไหน ช่องว่าง
เฮ็ดแบบนี้มันซ้ำหักข้อคนใส่หน้านกกดนั่นล่ะ
อ๋อหนานกคดหนาลิงหนาไล่มันบอก
หน้าพี่ไพ่หน้ากิ๊กหน้ากอม
นากอมลอมเขาฟักเขาฟัน
ให้เรื่องจันทร์เขาหลักหมักม่วงเขาเขียว
โอ้ยเศร้าแน่นะ มันสิฟังเพลงให้สิมาต่อข่วงกันอยู่ดีเดี๋ยวนี้ ในแผ่นเสียงมันมันวางสั่นที่นี่
ว่าจังไหนเดี๋ยวนี้
ตั้งใจฟังไปมันจังสิ สิบห้าปีที่ถ้าเฮาห่างแดนเมืองเซอนะไปว่าเธอเดียว
โอ้ก็ว่าจังสั่นนี่
เออไอ้สัตว์
ว่าทีเดียวแมันบอก
ฟังใหม่นะ สิบห้าปีที่ไทยเฮาห่างแดนเมือง
เดินเข้าไป ว่าเดียวเดียวเดินเข้าไปว่าเดียวเดียวเดินเข้าไปว่าเดียวเดียวเดินเข้า
อดได้บ่น้อบ้องหูใส่ข้อมือคนซะน้อ อุดสาบอกกันอย่างดีเลยหยอกกันเล่นเจ้าหัวเล็กเล็กน้อยนี่เว้ย เออเออขยับไปนี่ละเคลื่อนที่เราได้เนี่ย ศูนย์ขึ้นมามันคือคนเมืองเราคอยมาหยอกเล่นเขานอน ศูนย์ขึ้นมาคักๆเบิ้งหน้าเจ้าของกับอะไรทั่ว แต่แม่ข่อยแท้ๆข่อยยังเอิ้นพี่นางได้เดี๋ยวนี้ สั่งเว้ย
เจ้าพ่อมาไหนหรอเว้ย
มันโมเมนว่าจังซาน
มันเป็นว่าจังได้
โอ้ยอยู่เบิร์นเตะจังหวะนะเว้ย สิบห้าปีที่ถ้าเฮาห่างแดนเมืองเซอร์นะไปแล้วไปเลยไม่ต้องมาซ้ำอีก
เออก็ว่าจังสี่แน่
เอ๊ะ
ว่างหันเจ้าบอกว่าสัตว์
คุ้มเครือโพด
เออบันนี้ชัดแล้วครับเข้าใจแล้วครับ
ชัดแล้วครับ
ใช่แล้วบอก
ครับ
ตั้งไหมครับ สิบห้าปีที่ไทยเฮาห่างแดนเมือง
เดินเข้าไปแล้วไปเลยไม่ต้องมาซ้ำอีกเดินเข้าไปแล้วไปเลยไม่ต้องมาซ้ำอีกเดินเข้าไปแล้วไปเลยไม่ต้องมาซ้ำอีก แท็กซี่ เบิ้งเราก่อนเบิ้งเราก่อน
บ่ต้องมาเบิ้งข่อยดอก
อ้าว
ข่อยอยู่ดีมีแห้งอยู่ดอก ว่ากันว่าไปเรื่อยๆโลด กันว่าเมื่อยก็ไปกินข้าวอิ่มๆแล้วก็มาว่าต่ออีกโลด
เจ้าเป็นหยังจังไห้
ไปว่าข่อยให้
เจ้าเป็นหยังสั่น
ยิ้มตัวเด้
ยิ้มยังไงคือปากเบี้ยวไปทางทางมัน
ยิ้มไต้หวันนี่
ยิ้มไต้หวันก็มี
ยิงลูกคู่พี่บา
มาหาบาแล้ว
เออ
เกิดมาข่อยบ่เคยพอบ่เคยเห็นเขาบอกอย่างละว่าน้ำก้นมดสุขวมจังรับสินนี่วันนี้แหม่
บอกเขาว่าเว้ย
มันก็มดบองสิบอกที่คนน่ะ โอ้ยปึกวันนี้ก็มีโอ้ยไข่บ่ไข่กูจะกินยาลัดไปเด้เนาะ
มัวแต่จมไหลมันวางได้แท้ครับเอา
มันมาจังไหนวะ
โยกใจยากเอา
ตั้งใจฟังข่อยมันวางสิเด้นี่
จังไหน
วางได้เอา
ตั้งใจฟังเด้อ
เอา
โอ้กูอยากขี่เที่ยพาไปซักเอาเองเด้
เฮ้ยมีแต่จมเลยเถอะเว้ย มันมาจังไหนวะเนี่ย
สิบห้าปีที่แต่เฮาห่างในเมืองเซอนะไป
ท่านจะบอกแต่ที่แรกมันแล้วหรอปันเนี่ย
อย่าง
เอาละละอะไรเอาพ่อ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 จะไปเถียงเราเอาว่าลูกพี่พาไปไหนบ้าผมรับรองมาผมมีพิษครับพันเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ที่แรกจะว่าว่าจังสี่เอา
ไม่ผิดนะ
ครับ
เอาผมก็รับรองพันเปอร์เซ็นต์บ่มีผิดครับ
ครับฟังไม่ค่ะ สิบห้าปี ที่ไทยเฮาห่างแดนเมือง
เดินเอาไป